และแล้วเผ่า V4 ของ Blox Fruits ก็มาแล้วฮะ ผมได้ทำการทำเผ่ามิงนะครับ ให้ตื่นเป็น V4 และปลดล็อกเกียร์ทั้ง 5 ชิ้นด้วยครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยยังปลดล็อกแค่อันเดียวนะ ซึ่งต้องปลดล็อกทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ เพื่อให้เผ่า V4 ของเราสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ จะเป็นยังไงและก็วิธีทำเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันในคลิปนี้ให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับ แล้วไปดูกัน let's go ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบักร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอน 1,000%แถมยังรับกด game pass อีกเป็น100 map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมี ID ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะฮะ อยู่กับผมซินคนเดิมเพิ่มเติมคือเราอยู่กันใน Blox Fruits วันนี้มาทำเผ่า V4 กันนะท่านผู้ชมครับนะ อย่างแรกนะครับ ทุกคนต้องมีเผ่า V3 ของทุกเผ่าก่อนนะท่านผู้ชมครับนะ แล้วก็ไปคุยกับดวงจันทร์ <laughs> ไม่ใช่ไปจ้องดวงจันทร์นะ แล้วก็ปลดล็อกคันโยกให้ได้ก่อนนะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คือสำหรับคนที่ปลดล็อกคันโยกได้แล้วเท่านั้นนะครับใครยังไม่ปลดล็อกคันโยกนะครับอย่าลืมไปทำกันก่อนเด้อไปหาดูคลิปก็ได้นะครับวิธีการปลดล็อกคันโยกเพื่อจะเปิดประตูไปทำเผ่า V4 นั่นเองสำหรับในขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เลือกเผ่าที่เราชื่นชอบก่อนนะฮะส่วนผมก็เป็นเผ่ามิงนะครับเพราะว่ากูชอบเล่นเผ่ามิงฮะมันเร็วดีเร็วแรงทะลุนรกนะครับหลังจากนั้นมาที่ปราสาทบนต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วก็ปลดล็อกคันโยกไปนะครับเพื่อเข้าประตูสู่การทำเผ่าสีนั่นเองนะครับเงื่อนไขแรกก็คือทุกคนต้องอยู่ในช่วง full moon ก่อนนะครับให้ดวงจันทร์นั้นขึ้นมาก่อนเนาะและก็อีกอย่างนึงนะครับเราต้องมีเพื่อนช่วยทำอีก2คนด้วยนะครับนะซึ่งเผ่าห้ามซ้ำกันนะครับครั้งนี้เนี่ยผมทำเผ่ามิงนะครับแล้วก็เรามีทีมงานนะครับหรือว่าน้องๆใน Discord มาช่วยผมอีก2คนนะฮะที่ปลดล็อกคันโยกได้แล้วเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นเผ่าไซบอกและก็เผ่าปลานั่นเองนะฮะหรือว่าเผ่าฟิตแมนคาราเต้ของเรานั่นเองนะครับหรือว่ามนุษย์เงือกนั่นแหละหลังจากที่ full moon เกิดแล้วนะครับให้เรามาที่ประตูที่จะไปทำเผ่านะครับไฟบอกก็ไปอยู่ที่ประตูไซบอกนะครับเผ่ามิงก็ไปอยู่เผ่ามิงนะครับอะไรอย่างนี้นะฮะหลังจากนั้นให้ทุกคนกดตัว T นะครับหรือว่า skill เผ่านั่นเองนะครับเพื่อจะเริ่มการทำเผ่าสีนั่นเองนะครับต้องกดให้พร้อมกันด้วยท่านผู้ชมนะหลังจากนั้นก็จะมีมินิเกมให้เราเล่นนะครับสำหรับเผ่ามิงเนี่ยก็คือการประจนภัยในเขาวงกตนะครับเพื่อหาทางออกให้ได้นั่นเองแต่ละเผ่าเนี่ยจะมีมินิเกมไม่เหมือนกันนะครับนี่อย่างเช่นอย่างนี้ผมก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับของเผ่าไซบอกเหมือนจะหลบนิวเคลียร์นะของเผ่าสกายเปียเนี่ยเหมือนจะเล่น obby ท่านผู้ชมครับแล้วก็เผ่าปลาเนี่ยเหมือนจะให้ทำเขาเรียกอะไรตีเจ้าทะเลนะครับนะประมาณนั้นนะหลังจากที่ทำเสร็จกันทั้ง3คนนะครับนะตัวเกมก็จะดึงเรามาที่ตรงกลางเพื่อให้เรา PVP กันครับผมนะทั้ง3คนนะใคร PVP ชนะก็จะได้เป็นเผ่า4นั่นเองท่านผู้ชมครับ ได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะย้ำนะครับคนเดียวเท่านั้นนะนี่ฮะ3คนนะครับใครชนะได้ไปเลยเผ่า V4 นั่นเองนะครับซึ่งครั้งนี้ผมมากับน้องๆนะครับเขาก็ให้ผมฆ่าเลยนะฮะ easy จริงๆเลยพี่นี่ผมเราฆ่าไปเลยเรียบร้อยอย่างนี้นะครับแกละปาเปียหลังจากนั้นก็จะมีวิญญาณนะครับจะพาเราไปที่ประตูแห่งหนึ่งนะครับนี่เลยนะครับเราก็ตามมันไปเลยนะมันจะพาเราไปใส่เกียร์นั่นเองนะครับปลดล็อก skill เผ่า V4 ของเรานั่นเองฮะนี่คือขั้นแรกนะครับนะหรือว่าขั้นหนึ่งนั่นเองนะครับแบบนี้นะฮะก็จะมีเกียร์ออกมาอย่างนี้เลยเรียบร้อยนะครับใส่ไปเลยปุลาป๋า เปรี้ยนะครับนี่ฮะเราก็จะได้เผ่า V4 มาแล้วนะครับแล้วก็ต้องปลดล็อกอีกประมาณ4 ครั้งด้วยกันนะครับท่านผู้ชมโอ้โหโคตรตึงนะฮะนี่ก็จะมี quest บอกนะครับว่าให้ทำอะไรนะในตรงนี้นะวิธีการแปลงร่างเป็นเผ่าก็สามารถตีมอนหรือว่าตีผู้เล่น player ก็ได้นะครับถ้าตีกับผู้เล่นเนี่ยหลอดเนี่ยมันจะพุ่งสูงกว่าการตีมอนนะครับนะแนะนำก็มันออกแบบมาให้เพื่อไป PVP นั่นแหละท่านผู้ชมครับแต่มันโคตรเท่นะสำหรับขั้นหนึ่งนะครับก็จะมีแค่ออร่าตอนที่เราแปลงร่างเท่านั้นนะท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวจัดให้ดูเลยนะครับงามๆนี่นะครบแล้วเราก็กดเลย บัมนี่ครับผมนะสลับเผ่า V4 ของเผ่ามิงก็จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองนะครับนะสลับช่วงแรกก็ไม่มีอะไรเลย V1 มีแค่นี้นะครับนะสลับขั้นแรกแล้วกันเรียกเป็นขั้นแล้วกันเนาะขั้นแรกมีแค่นี้ฮะเปลี่ยนออร่าเปลี่ยนทรงผมให้เราให้ขาวขึ้นนะครับหางใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นมีแค่นี้เลยนะครับไม่มีอะไรแล้วนะฮะโอเคต่อไปเราไปดูขั้นตอนที่2กันดีกว่าท่านผู้ชมครับสำหรับขั้นตอนที่2นะฮะหรือว่าเกียร์ที่2นะครับสำหรับการ EVO เผ่า V4 นะครับเผ่ามิงนะฮะก็คือเราต้องเปิดเผ่านะครับประมาณ 3-5 ครั้งนะครับเปิดเฉยๆนะเปิดแล้วก็ให้มันหมดไปแล้วก็มาเปิดใหม่นะครับเท่านี้เองฮะแล้วก็ไปคุยกับไอหัวแดงตัวนี้นะครับถ้าเราทำสำเร็จมันจะให้เราจ่าย fragment นะครับ 1,000 fragment ด้วยกันนะฮะเราก็จ่ายไปเลยนะครับแล้วก็รอเข้าประตูนะครับไปทำเผ่าเหมือนเดิมเลยนะครับมีเพื่อน2คนนะครับรอ full moon นะฮะแล้วก็เข้าไปในประตูเพื่อทำเผ่านั่นเองนะจ๊ะ นั่นแหละฮะวน loop อย่างนี้เลย <laughs> กูจะบ้าตายโอเคหลังจากที่ผมเล่นเสร็จแล้วนะครับก็จะ warp มาเหมือนเดิมเลยให้เราฆ่าเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ ใครชนะก็ได้เผ่า V4 ไปนะครับก็เหมือนเดิมฮะน้องๆเขาให้ผมนะครับก็ผมสามารถไปฆ่าเขาได้เลยทันทีอย่างนี้เลยชูลาปาเปียชูลาปาเปีย easy จริงๆเลยง่ายนิดเดียวฮะแล้วก็จะเข้าสู่อีหลอบเดิมนะครับก็คือจะมีวิญญาณนะครับพาเราไปที่ประตูนะครับเพื่อปลดล็อกเกียร์อันถัดไปนั่นเองนะครับอันนี้จะพิเศษหน่อยนะฮะก็คือเหมือนมันจะปลดล็อกเกียร์ให้เรา2อันด้วยกันเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะแล้วบันไดแม่งก็ขึ้นยากเหลือเกินนะครับใครมันออกแบบบันไดนี่วะเนี่ย <laughs> กูถามจริงเราก็กด E ไปเลยฮะเราก็จะได้เกียร์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อเอาไปใส่ในนาฬิกาของเรานั่นเองฮะกดเข้าไปอย่างนี้นะครับเห็นไหมเรามีเกียร์อันที่5เพิ่มเข้ามานะครับหลังจากนั้นนะครับจะมีเกียร์ให้เราเลือกนะครับเป็นสีแดงกับสีฟ้านะครับสีฟ้าเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับมีทอร์นาโดตอน dash เนี่ยมาด้านหลังนะครับส่วนสีแดงเนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ย dash ได้ยาวขึ้นแล้วก็ได้ไกลขึ้นนั่นเองฮะหรือว่าเร็วขึ้นนั่นเองนะครับใครชอบเป็นสายไหนก็เอาสายนั้นนะครับผมชอบสายความเร็วนะฮะก็เลยเลือกเป็นสายความเร็วแล้วกันกูชอบ dash พายุไม่ต้องก็ได้นะครับต่อไปมาคุยกับ quest ต่อเลยฮะว่ามันมีให้ทำอะไรบ้างนะครับเหมือนจะพูดแนวเดิมเลยนะและนี่คือการทดสอบให้ดูนะครับว่าขั้นที่2นั้นมันเร็วกว่าขั้นแรกยังไงฮะท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับนี่นะฮะออร่าก็ <laughs> ทำลายคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะทำ damage ใส่คู่ต่อสู้นี่ฮะตอนได้ก็มีเอฟเฟกต์สวยๆอย่างนี้ออกมานะท่านผู้ชมโคตรเท่นะฮะโอ้โห ขั้น2นี่มันสุดจริงๆฮะเห็นไหมว่าเราจะเร็วขึ้นมากๆเลยท่านผู้ชมครับและเดี๋ยวเราไปใส่หมวกที่เพิ่มความเร็วแล้วก็ใช้ผลเสือกันดูว่ามันเร็วขึ้นหรือเปล่าและนี่คือการทดสอบใช้ผลเสือใส่หมวกวิ่งเร็วและก็เปิดเผ่าฮะ V4 นะครับที่ปลดล็อกความเร็วเข้ามาแล้วนะครับดู โอ้โหเจ้าแม่งอยากเอาเว็บร้อยอะท่านผู้ชมโอ้โหเด็กแว้นข้างบ้านกูนี่เองฮะเสียดายไม่มีเสียงท่อกันแค่นั้นเอง โคตรตึงดูนะเดทโคตรเร็วไปโคตรเร็วนะท่านผู้ชมครับแล้วก็หลอดเดี๋ยวจะลดช้าลงช้าลงด้วยนะครับในทุกขั้นนะฮะแม่งโคตรตึงดูดิ วิ่งเป็นพญานาคเลย ไอ้นี่แดกกระท่อมมาหรือเปล่าวะเนี่ยหลังจากนั้นให้ทุกคนเนี่ยนะครับเปิดเผ่าไปเรื่อยๆประมาณสัก 5-10 ครั้งนะครับแล้วมันก็จะให้เราจ่ายอีก 1,500 fragment ฮะท่านผู้ชมครับนี่เป็นขั้นตอนถัดไปกันแล้วนะหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมเลยท่านผู้ชมครับนะรอ full moon หาเพื่อน2คนนะครับมาเปิดประตูนะครับเพื่อไปทำอีเวนต์หรือว่ามินิเกมเหมือนเดิมเลยนะครับกลับมาที่จุดเดิมกันอีกแล้ว <laughs> เอาจริงตอนเล่นไอ้มินิเกมนี้ตื่นเต้นมากท่านผู้ชมนะกลัวหาทางออกไม่เจอนะครับเนื่องจากเขาวงกตแม่งดูดินะโคตรเยอะเลยรูอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับนะ <laughs> มันจะมีครั้งหนึ่งที่แบบโอ้เกือบไปแล้วนะครับถ้าทุกคนหาทางออกไม่เจอนะครับต้องเริ่มทำใหม่นะมึงต้องรอ full moon ใหม่อะไรเงี้ยนะครับจริงๆมึงออกเกมกัน3คนแล้วเข้ามาทำใหม่ก็ได้นะมันได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับหาไปเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้มีคนทำ quest เสร็จไปแล้วฮะแต่กูยังหาไม่เจอเลยอยู่ไหนวะเนี่ยพี่ <laughs> จุดแดงๆจุดแดงๆอยู่ไหนโอเคเจอแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมฮะฆ่าเพื่อนแล้วก็จะมีวิญญาณนำทางเรามาที่นี่ดูนะฮะโอ้โหลำบากลำบากเนาะ <laughs> อนาถแท้ขึ้นบันไดตรงเนี้ยกูถามจริงกลัวบั๊กแดกตายมากเลยนะครับโอเคเราก็ปลดล็อกนะครับเกียร์อันถัดไปของเรานั่นเองนะฮะอันนี้น่าจะเป็นอันที่อะไรวะ3ไม่ก็4แล้วนะโอเคใส่เข้าไปก็เหมือนเดิมฮะมันจะให้เราเลือกเล่น2สายเหมือนเดิมนะครับจะมีสายความเร็วกับสายทอร์นาโดนะครับโอเคครั้งนี้ผมจะเลือกลองเป็นทอร์นาโดดีกว่านะเป็น tier แรกของทอร์นาโดด้วยนะฮะ น่าสนใจดีนะครับตอน dash น่าจะมีทอร์นาโดออกมานั่นเองนะจ๊ะและกูก็เลือกทอร์นาโดไปเลยฮะเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับใครอยากเล่นแบบสายสีแดงล้วนก็ได้นะจริงๆนะครับโอเคเรียบร้อยตอนนี้ขาดอันสุดท้ายแล้วฮะท่านผู้ชมครับนะบอกได้เลยว่าอันสุดท้ายเนี่ยแหละครับลำบากสุดแล้วนะสำหรับผมโดยสำหรับอันสุดท้ายนะครับจะมี quest ให้เราทำทั้งหมด3 quest ด้วยกันครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าทั้ง3 quest นี้ทำอะไรบ้างสำหรับเผ่ามิงนะจ๊ะถ้าหากทุกคนไม่ทำนะครับไอ้3 quest นี้ก่อนจะไม่ปลดล็อกเกียร์อันสุดท้ายได้นั่นเองนะครับมาเริ่มที่ quest แรกก่อนเลยฮะ quest แรกก็คือให้เราเปิดเผ่านะครับ3ครั้งนะครับเปิดเผ่าเฉยๆเลยนะ3ครั้งแล้วก็มาคุยนั่นเองฮะแต่เดี๋ยวผมจะโชว์ skill พายุให้ดูแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยถ้าเรามีพายุแม่งตึงขนาดไหนนะท่านผู้ชมครับนะ <laughs> ดูกันเลยนี่ฮะแปลงร่างป้ามนะครับตอนเรา dash นะฮะก็จะมีพายุออกมาอย่างนี้นะครับนี่เป็นพายุอันเล็กนะครับส่วนใครที่จะอัปเกรดต่อไปเป็นพายุอันใหญ่เนี่ยนะครับก็คิดดูแล้วกันนะครับมันจะมี2อันอีกให้เลือกนะครับนะอันนี้เป็นพายุอันเล็กนะแม่งโคตรตึงนะทำ damage ได้ด้วยท่านผู้ชมโคตรเท่ <laughs> ดูเพื่อนติด damage ถ้ามัน combo กับผลพระมันจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยกูไม่อยากจะคิดภาพเลยท่านผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวขอไปเปิดเผ่าให้ครบ3ครั้งก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับไอ้หัวแดงเหมือนเดิมนะหลังจากที่เราเปิดเผ่าเฉยๆครบ3รอบแล้วนะครับให้เรามาคุยกับไอ้ กลมๆแดงๆนี้ไงมันจะให้เราจ่าย 2,000 fragment นะท่านผู้ชมครับก็เป็นอันเสร็จสิ้น quest นะครับ1/3นั่นเองนะครับเรามาดู quest ที่2/3กันดีกว่าฮะ quest 2/3ก็คือให้เราไปฆ่าเพื่อนนะครับนะหรือว่าฆ่าใครก็ได้นะครับ5-10 คนและระหว่างที่ฆ่าทุกคนต้องเปิดเผ่าด้วยนะจ๊ะนี่แหละฮะคือเงื่อนไขของ quest 2/3นั่นเองหลังจากที่ไปหาฆ่าคนมาได้แล้วนะครับก็ให้เรามาคุยกับหัวแดงเหมือนเดิมมันจะให้เราจ่าย 2,250 fragment ฮะท่านผู้ชมครับเราก็จะสำเร็จ quest ที่2/3แล้วนั่นเองนะจ๊ะโอเคต่อไปก็จะเป็น quest ที่3/3นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า quest นั้นจะเป็นยังไงฮะก่อนไปดู quest สุดท้ายขออนุญาต tie-in map ตัวเองนิดนึงฮะกับอนิเมะดีไซน์ครับ map สำหรับคนชอบคอสเพย์ฮะ เข้ามาใน map นะครับก็จะมีตัวละครมากมายเลยฮะก็จะมีแบ่งเป็นโซนตามอนิเมะไปนะครับทุกคนสามารถกดที่ปุ่มเขียวๆตรงนี้นะครับเพื่อ teleport ไปหาอนิเมะที่เราชื่นชอบได้นะฮะอย่างเช่นผมจะ warp ไปที่วันพีซนี่เลยทุกคนจะมีน้องแครอทอยู่ด้วยฮะนี่นะครับเป็นร่างเผ่าตื่นมิงด้วยนะเนี่ยนะครับทุกคนสามารถกด E กด try on นะครับสามารถทดลองแต่งดูก่อนได้นะครับว่าเท่หรือเปล่านะนี่โคตรเท่ถ้าถูกใจอยากจะเอาไอ้ตัวนี้นะครับไปเล่น map อื่นนะสามารถกด E นะครับแล้วก็ซื้อของต่างๆในนี้ได้เลยนะครับของทุกชิ้นที่ซื้อใน map นี้นะสามารถเอาไปเล่น map อื่นได้ทันทีนะครับแล้วก็จะมีราคาบอกด้วยนะครับว่าเฮ้ยราคารวมแล้วเท่าไหร่นะฮะเหมาะสำหรับคนชอบคอสเพย์นะครับนะอยากแต่งตัวไปเล่น map อื่นๆนั่นเองนะจ๊ะส่วนใครเข้ามาแล้วเฮ้ยพี่ทำไม map lag จังเลยนะครับสามารถกดที่รูปฟันเฟืองนะฮะแล้วก็ปรับ render ตรงนี้ได้นะครับถ้าปรับเป็น low นะครับมันก็จะโชว์เฉพาะตรงที่เราอยู่นั่นเองนะฮะแบบนี้เลยนะฮะก็กัน lag นะครับสำหรับมือถือแล้วก็คอมที่สเปคไม่แรงนะครับสามารถเข้ามาเลือกช็อปเลือกชมกันได้นะครับนี่ฮะจงจงโจโจ้นะครับฮันเตอร์เซนชอแมนมีหมดเลยนะครับฝากด้วยแล้วกันนะเราเข้ามาเล่นกันดูนะครับสำหรับ quest สุดท้ายที่ผมทำนะครับซึ่งผมยังไม่แน่ใจสำหรับ quest สุดท้ายนะ quest สุดท้ายเนี่ยผมเนี่ยครับเปิดเผ่าตื่นนะครับนะของ V4 เนี่ยนะครับแล้วก็ไปไล่ตีบอสทุกตัวนะครับภายใน map นะทุกตัวที่ผมฆ่าได้นะครับต้องอยู่ในช่วงเวลาที่ผมนั้นปลดล็อกเผ่าตื่นนะหรือว่ากำลัง awakening อยู่นะฮะถ้าเผ่าตื่นหมดเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าให้ เอาเผ่าขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ไปฆ่าบอสนั่นเองนะครับผมทำทุกตัวเลยนะครับนะบอสนะครับผมไม่รู้หรอกนะฮะว่าเงื่อนไขเนี่ยมันให้จัดการบอสตัวไหนหรือเปล่าหรือว่าให้จัดการแค่บางตัวนะก็น้องๆไปทดลองกันเอาเองละกันนะแต่สำหรับผมคือกูจัดการแม่งทุกตัวเลยนะครับด้วยการ awakening นั่นเองนะฮะและผมก็ผ่านเลยครับผมถ้าหากผ่านนะครับมันจะให้เราจ่าย 2,500 fragment นั่นเองนะผู้ชมครับและเราก็เข้าไปทำเผ่าตื่นอีกรอบหนึ่งนะฮะก็เหมือนเดิมนะครับรอ full moon หาเพื่อน2คนและเข้าไปทำ quest กันฮะนั่นแหละครับผมโอเคครับและทีนี้ผมก็ทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วฮะเราก็เดินตามวิญญาณไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับทุกคนครับนี่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะต้องเดินตามไอ้วิญญาณหน้าโง่อันนี้แล้วนะท่านผู้ชมนะโคตรยากเลยพี่ชายกด E ครับผมนะเหมือนเดิมฮะแล้วก็ปลดล็อกนะครับนี่เลยฮะเกียร์อันถัดไปนั่นเองนะครับแค่นี้เราก็ใส่ครบเรียบร้อยแล้วฮะเหมือนเดิมฮะจะมี skill ให้เลือกนะครับว่าเราจะเอาทอร์นาโดที่ใหญ่ขึ้นหรือว่าเราจะเอาการกด Q นะครับเพื่อ dash ที่ยาวขึ้นไปอีกนะฮะซึ่งเป็นการพุ่งแบบจรวดกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะกูเป็นสาย dash อยู่แล้วนะนี่ครับผม super dash นะฮะ ไม่เอาได้ไงนะโคตรชอบพายุเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่สำหรับกู <laughs> กูชอบ dash มากกว่านะครับนะเป็นวัยรุ่นสายหนีไง โอเคผมเอาอันนี้แหละนะครับโอเคใส่ไปเท่านี้ผมก็มีเกียร์ครบทั้ง 5 ชิ้นเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับถือว่า complete แล้วนะฮะโอ้แต่จริงๆจะมี quest เสริมด้วยนะครับก็คือเราสามารถเปลี่ยนสีเผ่าของเราได้ด้วยนะโดยการมาคุยกับไอหัวแดงนะครับมันจะมี quest เสริมอีกนะครับซึ่งผมไม่ทำแล้วกันนะฮะ ไม่รู้จะเปลี่ยนไปทำไมเหมือนกันนี่ครับผมจะมี5สีให้เลือกนะซึ่งเป็น quest เสริมซึ่งไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันแต่กูไม่ทำแล้วนะฮะและนี่ก็คือร่าง Awakening ของผล V4 นะครับของเผ่ามิงตื่นนั่นเองขั้นสุดยอดฮะนี่สามารถกด Q ค้างนะครับเพื่อ dash ยาวๆแบบนี้ได้นะฮะและตอน dash ก็จะมีพายุออกมานะครับและก็แน่นอนว่าเราอยู่ได้นานมากนะสำหรับขั้นที่5ของเรานะฮะดู5พุ่งทีขี้แทบหลุดโอ้โหโคตรตึงโคตรอันตรายส่วนใครที่เลือกเป็นพายุเนี่ยนะครับพายุน่าจะออกมาเยอะขึ้นและก็อันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับก็ไปเลือกกันละกันว่าจะเล่นเป็นสายอะไรนะใครชอบสายพุ่งนะครับสายเร็วๆก็เลือกเป็นสีฟ้าให้หมดเลยก็ได้นะหรือว่าสีแดงกูก็จำไม่ได้สีฟ้าน่าเป็นพายุนะสีแดงจะเป็นสาย dash นะครับท่านผู้ชมนะ โคตรเท่เลยพี่ชายดู <laughs> เร็วจัดประหลัดบอกฮะบอกได้เลยว่าโคตรตึงนะฮะชื่นชอบมากเลยนะครับคุ้มค่ามากผมทำนะครับใช้เวลาทั้งหมดประมาณเกือบ5ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะจ๊ะในการตามล่า quest แล้วก็ปลดล็อก quest ต่างๆนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของเผ่ามิง V4 นะครับ5ขั้นด้วยกันนะฮะหรือว่าปลดล็อกนะครับ skill หมดทุก skill แล้วนั่นเองนะจ๊ะก่อนจะแยกย้ายกับน้องๆใน Discord นะครับผมก็ให้รางวัลตอบแทนเขาหน่อยละกันนะครับเขาขอผลเสือกัน2คนเลยนะผมก็ให้เขาไปละกันเป็นค่าเสียเวลาที่เขาอุตส่าห์นะครับให้ผมนั้นมาทำเผ่านั่นเองนะฮะเขาเนี่ยไม่ได้ทำเผ่าเลยนะเขาไม่ได้มีเผ่าตื่นเลยนะครับแต่ว่าเขาเสียสละเวลาให้ผมมาทำนั่นเองนะครับได้ไปทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะโอเคขอบคุณกันมากๆเลยนะครับที่มาช่วยกันนะเราก็ให้ของตอบแทนไปเหมือนกันนะครับนะเอาไปเลยผลเสือถาวรเต็งๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวน่าจะมีการทำเผ่าอื่นกันอีกนะแต่ว่าเดี๋ยวขอพักก่อนแล้วกันนะครับไม่ไหวแล้วนะ <laughs> แต่ละเผ่าที่ทำเป็นโคตรยากเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับข้อมูลตรงไหนผิดพลาดนะฮะก็สามารถคอมเมนต์แก้ไขกันได้ตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่าบาง quest อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้หรืออะไรยังไงยังไม่แน่ใจสำหรับเรื่องข้อมูลที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับนะแอดมินไม่ได้บอกอะไรเลยอันนี้ผมก็ทำมั่วๆก็จนได้เฉยเลยนะครับโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป